สสการเร่งกรมทางหลวงแก้ปัญหาด้านการจราจรเส้นทางมุ่งสู่แหล่งท่องเที่ยว วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า วันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานรัฐสภาเกี่ยวกับปัญหาการจราจร และการเดินทางของผู้ใช้ถนนซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีของเรา ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศ ในแต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากจากสถิติพบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามามากถึง สิบ ล้านคนต่อปี มากเป็นอันดับสามของประเทศไทย โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยถนนที่ใช้เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ถนนแสงชูโต ถนนสายบายพาสเลี่ยงเมือง ถนนสาย สามสองสี่ กาญจนบุรีสุพรรณบุรี ถนนสาย สามสองสาม กาญจนบุรีไทรโยค ถนนสาย สามหนึ่งเก้าเก้า กาญจนบุรีศรีสวัสดิ์ ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่มุ่งหน้าสู่แหล่งท่องเที่ยวทุกครั้งจะมีปัญหาการจราจรติดขัดเป็นอย่างมากเนื่องจากความหนาแน่นของผู้ใช้ถนนโดยเฉพาะการเดินทางมาจากเส้นทางถนนอู่ทองกาญจนบุรี วิ่งตรงไปสี่แยกวังสารพีหมู่ที่เก้า ตำบลปากแพรก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยบริเวณสี่แยกวังสารพีการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก ส่งผลกระทบต่อการใช้เส้นทางสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่เป็นปัญหาเช่นเดียวกันคือบริเวณสี่แยกแก่งเซียน ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีจำนวนรถที่วิ่งเข้ามาจากถนนบายพาสและถนนแสงชูโต เพื่อเดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเช่น น้ำตกไทรโยคน้อย น้ำตกไทรโยคใหญ่ อำเภอไทรโยค และน้ำตกเอราวัณ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อำเภอศรีสวัสดิ์ การจราจรติดขัดมาก เพราะเป็นถนนสองเลน และในบางวันมีรถติดยาวเกือบ สองถึงสาม กิโลเมตร ดังนั้นจึงเห็นควรที่จะมีการปรับปรุงถนนสายดังกล่าวเพื่อรองรับการขยายตัว และการเดินทางจากเส้นทางถนนมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรี ที่จะเปิดใช้งานในเร็วๆนี้ และเพื่อเป็นการช่วยแก้ไขปัญหาในระยะสั้น และระยะยาวจึงขอให้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม เร่งแก้ไขเพื่อช่วยในการระบายรถในเส้นทางหลักข้างต้น เพื่อแก้ปัญหาในการระบายการจราจรออกจากตัวเมืองกาญจนบุรี เพื่อมุ่งหน้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวให้สะดวกมากยิ่งขึ้นต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีถือว่าโชคดีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ให้ความไว้วางใจนายสุรพงษ์ปิยโชติหรือหมอหนุ่ยอดีตนายกอบจกาญจนบุรีให้เข้าไปเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอจังหวัดกาญจนบุรีจะได้รับการพัฒนาทางด้านเส้นทางการจราจรไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน